สวัสดีนะครับ
สวัสดีกันด้วยนะคะ
ว่าเมื่อกี้เป็นโหมด easy จำได้ไหมอันนั้น อี พี หนึ่งอันนี้โหมด hard อันนี้สู่ช่วงพักผ่อนก่อนนะ กุ้ง ไอ้กุ้งมะ มันโดนกัดไปครึ่งนึงแล้ว
นี่นะครับไอ้นี่นะครับ
กุ้งล็อกเตอร์ ล็อกเตอร์บ้าอะไรอะ กุ้งประเทศไทย อืมอืม โอ้ ใครปิดไฟวะ เออไป
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เริ่มอ่ะ
I am a man อ่ะเออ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 
มา โหลด hard เตรียมตัวร้องไห้
เท้าก่อน เอามา
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟเดี๋ยวนี้
เอามา
มาแล้ว
มา อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้วไอ้เว้ยอยู่แล้ว โอ้ย
อืม อืม เอาไป
ว้าย ก็ซอสู้กันไปโดจะ ก็ต่อสู้ไปโตจากันแล้วค่ะ นะคะ
เออ เออเออ เละ แป๊บนึงขอไปต่อสู้ก่อน
เฮ้ย แต่เราอีกอ่ะ
ตบหัวไปเต็มเต็ม
ปากอ่ะ
โอ๊ยทรมานมาก แป๊บนึง ตั้งกล้องก่อน เอ้ยเอาอันนี้ลงไป โอเค
เดี๋ยวขอพักไปนะ ขาขามันไม่ทำงาน ไอ้นี้
เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก่อนนะ บ๊ายบาย ไป เมื่อกี้หน้าตากู